พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักกษัตริย์โยอาชหลงไปบูชารูปเคารพ เพราะความอ่อนแอและไม่มีรากลึกในความเชื่อ ทั้งนี้เพราะเขามีความเชื่อเพียงแค่มีต่อสมณะเยโฮยาดาเท่านั้น เขาจึงสามารถทำดีได้เมื่อสมณะเยโฮยาดายังอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งบรรดาประกาศกมาเตือนถึงการที่คนทั้งหลายได้ละทิ้งพระวิหารพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนถึงการที่ผู้คนมีใจเพียงแค่ต่อมนุษย์ พวกเขาไม่ได้ไปถึงพระเจ้าคริสตชนต้องสัมผัสกับพระเจ้า ไม่ใช่ยึดติดเพียงแค่บุคคล ผู้สอนในปัจจุบันต้องนำคนไปหาพระเจ้า อันเป็นแรงจูงใจในความเชื่ออย่างแท้จริง ไม่ใช่สามารถทำเพียงให้คนพอใจกับตน หรือกิจการภายนอกเท่านั้น คนสั่งสอนที่ดีนั้นต้องสอนไปสู่แนวทางที่ถูกต้องคือ ให้คนติดตามพระเจ้า เพราะในพระเจ้าเท่านั้นเราจึงจะรอดได้ ใครที่สอนได้ดังนี้คือผู้ที่รักและปรารถนาดีอย่างแท้จริง การที่โยอาชนมัสการรูปเคารพคือความผิดบาป แต่สิ่งที่เขาได้ทำบาปผิดมากขึ้นก็คือ การไม่ยอมฟังประกาศกของพระเจ้า ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ประกาศกนำมาบอก ที่แย่ที่สุดก็คือเมื่อพระจิตของพระเจ้า ทรงนำให้เสคาริยาบุตรของสมณะเยโฮยาดามาบอก เขาก็ยังไม่สนใจและฆ่าพวกเขา การไม่มีพระเจ้าจึงไม่อาจรุ่งเรือง และจะต้องพบหายนะในที่สุด เพราะการกล่าวถึงพระจิตของพระเจ้านี้ หมายถึงพระเจ้าจะทรงนำการพิพากษามา หลายครั้งในสังคมไม่เพียงแต่ไม่ยอมฟังเสียงตักเตือน คนทั้งหลายยังพยายามทำให้เสียงเหล่านั้นเงียบลงคริสตชนพึงระลึกว่า คำสอนหรือคำเตือนที่ดีไม่ว่าจะมาจากใคร เราควรฟัง เพราะการไม่เชื่อจะต้องพบความทุกข์ทรมานและถูกทำลายตามสัดส่วนที่ได้ทำบาป เหมือนที่โยอาชต้องได้รับ การตายของเสคาริยาส่งเสียงถึงพระเจ้า ดังคำที่ท่านกล่าวว่า พระเจ้าทรงเห็น และพระองค์จะทรงลงโทษ ทุกสิ่งอยู่ในสายตาพระเจ้า สิ่งนี้เป็นกฎแห่งความยุติธรรมในการพิพากษา โยอาชได้ตอบแทนความเมตตาของสมณะเยโฮยาดา ด้วยการฆ่าเสคาริยาผู้เป็นบุตร สะท้อนถึงความชั่วร้ายของคนที่ไม่มีพระเจ้าคริสตชนจึงต้องรู้สำนึกถึงพระเจ้าในชีวิตเสมอ การทำสิ่งชั่วร้ายนำสู่หายนะ โยอาชจึงถูกลงโทษ ทุกสิ่งเกิดจากความโง่เขลาเมื่อชีวิตไม่มีพระเจ้า ผู้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าหรือผู้นำหลายคนต้องพินาศ เพราะสั่งสมนิสัยที่ไม่ดี ไร้ซึ่งความเชื่อที่มั่นคง ไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้า ขณะที่พระเจ้าทรงสัญญาจะอวยพรผู้ที่นบนอบเชื่อฟังพระองค์ ให้ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่จะคิดได้ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงเสริมสร้างเราให้ได้เติบโตในความเชื่อ พร้อมที่จะนบนอบเชื่อฟังพระองค์ โปรดประทานพระพรสำหรับกิจการงานต่างๆของเราที่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด